เทกาเมจรูเปสิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเทหวตุไมเขเต ภูมาจยันตุเทวาชรธรวิสมัยยคาคัทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวจนังสาทาวเมสุนันตุ พุทธทัศนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสังฆปายรุปัสนกาโล อายัมปทัน ตา สาธุสาธุสาธุ10 นิ้วของข้าพระพุทธเจ้า พราหมณ์เทพชยาประพฤติธรรมจะขอกราบไหว้วันทานมัสการขอสรรเสริญและอัญเชิญคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณพระโพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38พระสงฆ์เจ้า14คุณครูอาจารย์10คุณพระกรรมฐาน8คุณพระคงคา2คุณธรณี21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณนิสวาคุณอัศวาคุณปัสสวาคุณแก้วทั้ง3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณพระปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสติทาคาคุณพระอนาคาคุณพระรันตาคุณพระมรรคสี่คุณผลสี่คือที่เป็นหนึ่งจึงมาเป็นเก้าคุณพระนาวโรกุตระธรรมเดชะข้าได้เราเรียนศิลปศาสตร์วิชาการใดๆขอจงประสิทธิ์คุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระฤหัสบดี19คุณพระศุกร์21คุณพระเสาร์10คุณพระราหู12คุณพระเกศ9คุณท้าวเวสสวรรณเดชคุณพระนเรศคุณพระนารายณ์คุณพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีและพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาดีเป็นที่เคารพแก่ฝูงชนที่มาสร้างเสริมพระบารมีขอให้จำเริญสวัสดีคุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณพระคาถาปาการคุณครูภายนอกครูภายในพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีเตภพพระฤาษีสวนพระฤาษีกตปะคุณพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีปรยโกฏพระฤาษีพุทธบุคคลพระฤาษีสิงหนาบทคุณพระฤาษีสัจจพันคีรีคุณพระฤาษีบุเรบทขอจงมาเป็นประธานข้าพระเจ้าทำการสิ่งใดขอจงประสิทธิ์ขอคุณพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังคุณพระพุทธคุณทั้งปวงจงประสิทธิ์แก่ตัวของข้าพเจ้าพราหมณ์เทพเจ้าสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายะตถาคโตสิทธิเตโชสิทธิวายโยสิทธิอาโปสิทธิปฏิบีสิทธิบิดาสิทธิมารดาสิทธิครูอาจารย์สิทธิอิศวรสิทธิอินทาสิทธินาราสิทธิเทวาสิทธิราชาสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิอรหะอรหันตานะโมพุทธยะมะอาอุสปัญจพุทธานะมามิหัง วันที่ตวาข้าพเจ้ามาแล้วซึ่งพระพุทธคุณัง ธรรมังวทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาพุทธรัตนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าอีกทั้งครูพระบิดามารดาคุณครูอุปชฌายะอาจารย์พระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีเตภพพระฤาษีสวนพระฤาษีกัตปาคุณพระฤาษีพระเพชรรู้กันอีกทั้งคุณครูพระคุณบทอีกทั้งนักพจน์และนักสิทธิวิทยาธรอีกทั้งพระนางแม่ธรณีแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระคงคาแม่พระประสงค์พระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงเสด็จมาประสิทธิพระพรใจให้แก่ข้าพเจ้าข้าพระเจ้าจะขอเชิญพระมหาเทพเทวาธิเทวะทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดลพระฤาษีทั้ง108 ท่านตนมาบันดาลดลด้วยสัพพพิธิวิทยาพระครูพาพระครูเท่าครูพัฒนักจำและอักษรสถาพรกรรมสิทธิแก่ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาประพฤติธรรมในการระบาดนี้ด้วยเถิดสาธุอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าของผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขอเชิญพระนางคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญปู่พญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทาอย่าได้มาประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูอยู่หลังเดชะคุณครูที่บ่ายเดินลำคุณครูอยู่ในถ้ำขอให้ท่านมาอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพราหมณ์เทพชยาพุทธรรมพุทธังปัสสิทธิมหาปัสสิทธิธัมมังปัสสิทธิมหาปัสสิทธิสังฆังปัสสิทธิมหาปัสสิทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธังอิทธิปัสสิทธิพระวันตุเม อิติปิโสภควา10 นิ้วของข้าพระเจ้าจะย่อยกขึ้นนมัสการต่อคุณพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยแก้วพระครูอุปชายะอาจารย์เดชะบรมโพธิสมภารมาอยู่เหนือเกศเก้าเกศา ของข้าพระเจ้าผู้จัดตั้งนมัสการข้าจะขออัญเชิญพระพุทธองค์ผู้ทรงพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมปกรรมฐานพระธรรมมูล 84,000 พระธรรมขันธ์และพระปิฎกกันไตรข้าจะขออัญเชิญพระเตมีใบพระเจ้าฟ้ามหาชนกพระโมสถและพระพุทธสิหิงค์ข้าจะขออัญเชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมการพระโมคคัลลาธิยานพระสารีบุตรข้าจะขออัญเชิญพระกุกูสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโป พระโคตมโนพระสากยมุนีพระอริยโคตมะข้าจะขออัญเชิญพระบรรทมพระนารอดยอดพระตันหังอัตตะอรหันตังสัมมาสัมโพธิญาณข้าจะขออัญเชิญพระสุวรรณสามปิตาอันเป็นสาลาพระมุนีนาถศาสดาพญาธรรมิกราชพระศรีอริยเมตรี ข้าจะขอเชิญพระมหาฤาษี 84,000 องค์อันเที่ยวจงกรมอยู่ในป่าหิมพานต์ข้าจะขออัญเชิญพระจันทกุมารประธานพุทธดบท 80,000 พระองค์อันนั่งสมาธิภาวนาอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ข้าจะขออัญเชิญพระไตรสรณคมพระสุวรรณเสนพระสุเมนราชพระธาตุเกศแก้วจุลมณีข้าจะขออัญเชิญพระปัจเจกโพธิท้าวศรีสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาอันเป็นพระบิดามารดาของพระองค์ทรงพระนามว่าศรีธาตุชาติเป็นที่สุดข้าจะขออัญเชิญพระสยามเทวาธิราชปารัตนโกสินทร์ข้าจะขออัญเชิญพระมหามุนีรัตนแก้วมรกตทรงปฏิมากรบวรสถิตวัดศรีรัตนศาสนารามข้าจะขออัญเชิญหลวงพ่อโสธรวรารามมหาวิหารฉะเชิงเทราข้าจะขออัญเชิญเอาหลวงพ่อพระพุทธชินราชพระสงฆ์อาจองค์อาจคู่เมืองพิษณุโลกข้าจะขออัญเชิญเอาหลวงพ่อพระสุขพระเสริมพระใสและหลวงพ่อองค์ตื้ออันคู่เมืองหนองคายข้าจะขออัญเชิญเอาหลวงพ่อนาคอันคู่เมืองอุดรตลอดทั้งเบื้องบนเริ่มต้นในท้าวสกันจอมปราบตนพิเศษตลอดถึงองค์ปู่พญานาคศรีสุโธยาศรีปทุมมาปู่สัตนคราชปู่สัตโธนาปู่อนันตนาคราชปู่ยาโคนาลีทั้งหลายตลอดถึงพระยาพุทธรินตลอดถึงปู่นาคดำปู่องค์คำปู่พญาตาเพชรปู่ตาเดียวจงแผ่กระแสอำนาจความศักดิ์สิทธิ์เสด็จมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ในสถานที่แห่งนี้คือวัดป่าบูรพารามบ้านดอนเขืองอำเภอพิบูล ใช่ไหม อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีตลอดถึงผู้เป็นเจ้าภาพประกอบพิธีบวงสรวง งานเปิดพบเปิดพุทธวันนี้ข้าพเจ้าจะประกอบพิธีกรรมใดขอให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในวัดป่าบุรพารามขอให้สำเร็จรุ่งเรืองไปด้วยดีอย่าได้มีอันตรายมาแผ่วพางเขตพระธรณีสารที่ข้าพเจ้าได้กระทำพิธีตามคติประเพณีบรรพิสัยจารีตโบราณขอให้ท่านพระอาจารย์พระนิรนามตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาวัดวาแห่งนี้ตลอดถึงญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายที่มาร่วมพิธีในวันนี้ที่มาก็ดีไม่มาก็ดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีจงอยู่เกษมสุขสำราญอริบททุกเมื่อเถิด โอมนมัสการหังวันทาเมลาติโลกสิกามหาเนกิสีพุทธมนต์พรหมณีวิสวามิตรมณีเทวาครูอาจารยังมหาตมะโยขีเอหิเอหิมะมะมะมาข้าพเจ้าจะไหว้ครูเทวาที่ท่านทั้งหลายทรงประทานเวทมนต์ดลคาถาอิสักวิชานานาการและไสยศาสตร์ที่ประสิทธิ์ประสาทมาลูกขอลำลึกนึกถึงคุณพระมุนีฤาษีเรืองเวทขอเชิญมาโปรเกตเกษาวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาพุทธังตลอดถึงชาวบ้านดอนเขืองและบ้านใกล้ลั่นไกลที่มาร่วมพิธีจะขอลำลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาทั้งสิ้นทั้ง 84,000 องค์ทรงพระคุณผู้เจนจบไตรเวททั้งครูเพชรฉลูกันและนักสิทธิวิทยาธรอีกทั้งนักปราชญ์ราชเมธีโยคีประเช้าสารพัดวิชาขอเชิญเสด็จลงมาอำนวยอวยพรให้วัดป่า วัดป่าบุรพารามตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์และลูกเต่าหลานที่มาร่วมพิธีซึ่งได้จัดสรรพิธีบวงสรวงเปิดพุทธภูมิในวันนี้ขอให้สมมาตรปรารถนาสิ่งใดๆขอให้เทพไทยบันดาลพรอันล้ำเลิศประเสริฐเป็นมงคลขอเชิญพรหมธนาเทวราชผู้ที่สถิตที่มานมาศมนเทียนสวรรค์ขออัญเชิญองค์พรหมาพรหมสัมปติอภัสรพรหมท้าวมหาพรหมสุทัสสาสุทัสสีพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์พระโยคีขีปะขาพระกุเฒ่าครูเก่าก่อนครูพักประจำบรมครูทั้งหลายตลอดถึงพ่อแม่ธรณีพระเพิงพระพายแม่พระคงคาแม่พระประสบท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เทวทั้งบาลทั้งแปดทิศข้าพเจ้าได้จัดทำพิธีบายสวงใบรองรับซึ่งทำด้วยใบตองกล้วยตานีเสียบด้วยเข็มหมุดขอให้สิ่งร้ายๆกลับกลายเป็นดีสัพพะเคราะห์สัพพโรคสัพพโรคสัพพภัยสิ่งอัปมงคลทั้งหลายขอให้พระครูบรรดลเป็นมงคลด้วยดี ตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่พระเสือเมืองพระทรงเมืองดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีปู่ย่าตายายที่ปกปักรักษาในเขตพระธรณีสารแห่งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายที่มาแล้วก็ดีไม่มาแล้วก็ดีเอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีจงลงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ท่านพระอาจารย์นิรนามตลอดถึงลูกศิษย์ลูกหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวัดป่าบูรพารามตลอดถึงสภาปลายสีบูชาในวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพพยดาอารักษ์จงเสด็จมาพิทักษ์ซึ่งใบสีอันเป็นมงคลขอให้บุญผลไปด้วยบุญบารมีอธิการบุราศีจงแผ่บารมีให้กับทุกท่านทุกคนที่มาร่วมบุญในวันนี้อีกก็ข้าเทินสาธุ สาธุ สาธุ ลำดับต่อไปข้าพเจ้าจะได้เชิญ เทพยาประจำทั้งแปดทิศ มาสถิตสถานสถานที่แห่งนี้ ปริมาทิสังทัตระโถจะมหาราชา พิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจะ อาคเนยสมิงคันทโพจะมหาราชาพิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจะ ทักษิณสมิงวิโลหโกจะมหาราชาพิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา หรณีสมิงเทวาจะมหาราชาพิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา ปัจฉิมสมิงวิโลหโกจะมหาราชาพิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา พายัตสมิงนาโคจะมหาราชาพิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจา อุดรสมิงกุเวโรจะมหาราชาพิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจะ อีสานทัสมิงยักขานังจะมหาราชาพิสาภาเคเต ปิตุมเหอนุรักตุอโรคเยสุเขนะจะ ครับขั้นตอนต่อไปข้าพเจ้าจะเดินเทิน ท่านพระเทวบาลทั้ง8ทิศ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอัญเชิญพระมหาราชทั้ง4ทิศให้มาสถิตณสถานที่แห่งนี้ ปุริมัญจะทิสังราชาทัตตาลโสปราสาสติขันธพนังอธิปติมหาราชาจัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามาหบลาอิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยยสิโนโมทนามาอัฏฐังสู ท้าวทัตตรัตเป็นท้าวมหาราชเป็นผู้มียศผู้พ้นใจแห่งคนธรรพ์ทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองอยู่ท่านทางทิศตะวันออกแม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศต่างก็มายินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้วสาธุ ทักขินันจะที่สังราชาวิรุฬหะโตตาปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายยสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอิทธนามาหพลาอิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยัสสิโสโมทมนาอัฏฐังสู ท้าววิรุฬหกเป็นท้าวมหาราชเป็นผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งกุมพันทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองทางด้านทิศใต้แม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นมากมีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศต่างก็มายินดีได้ยินอยู่ในทิศของท่านแล้วสาธุ ปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายยสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามหพลาอิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยยสิโสโมทมานาอัฏฐังสู ท้าววิรุณปักเป็นท้าวมหาราชเป็นผู้มียศผู้เป็นใหญ่แห่งนาคทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองอยู่ทางด้านทางทิศตะวันตกแม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนบุตรของท่านเป็นอันมากมีนามว่าอินทกากันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศต่างก็มายินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้วสาธุ อุตรัญจาทิสังราชากุเวโลตาภาษาสติยักขานังอธิปติมหาราชายายาสิโสปุตตาปีตัสสะภหโวอินทนามาหาปลาอิทิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยายาสิโสโมทมานาอัทังสุ ท้าวกุเวโลหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นท้าวมหาราชผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ทั้งหลายเป็นเทวราชผู้ปกครองรักษาทางด้านทิศเหนือแม้เทวดาผู้เปรียบเสมือนบุคคลท่านเป็นมากมีนามว่าอิทกะเหมือนกันหมดล้วนแต่มีกำลังมากมีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศต่างก็มายินดีได้มายืนอยู่ในทิศของท่านแล้วสาธุ ลำดับต่อไปเมื่อเทวบาลทั้งหลายแล้วใครที่มีธูป ใครที่ยังไม่มีมาบูชาเอานะ ให้คุณทัดเก้าได้อ่านเรื่องต่อไปจะได้ปักเครื่องกิยาสังเวยสวายท่านต่างๆคุณมีหรือยัง ใครปักแล้วเดี๋ยวเข้ามาว่ากันต่อไปจะพากล่าวคำถวายเครื่องกิยาสังเวยต่างๆอันนี้เขาเรียกว่าอมิสบูชานะจำไว้ภาษาพราหมณ์ อมิสบูชาหรืออีกอย่างหนึ่งคือเครื่องกิยาสังเวย นะอมิสบูชานะต่างๆแล้ว บูชาเทียนธูปบูชาเทียนธูป บูชาเทียนธูปเสร็จหรือยัง คุณพ่อวินัยไปไหนล่ะ เอาไปแจกเลย
สองสาม
ต่อไปจะไปทำพิธีถวายและบวงสรวงละ
ครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้บูชาธูปเทียนนะครับ
ทำบุญ ก็จะได้จุดเทียนชัยแล้ว
ครับเรียนเชิญครับท่านใดมีความประสงค์อยากจะร่วม
เอาไปแจกเลยนะใครอยากจะร่วมทำบุญไป
ขั้นตอนตรงนี้นะครับก็ตามกำลังศรัทธาครับตามกำลังศรัทธา เรียนเชิญนะครับ ท่านที่